ทุกคนก็ให้ประเมินดูความเป็นมาของตนว่าตนนั้นได้ประพฤติพรหมจรรย์มาได้ผลมากน้อยเพียงใดข้อนี้ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนจะพึ่งประเมินผลแห่งการปฏิบัติด,ด้วยตนเอง จะให้คนอื่นนั้นพยากรให้นั้นไม่ได้ทุกคนต้องรู้ตัวเองจึงจะถูกต้องตอนเองทำถูกทำผิดอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของตัวเองจะต้องพิสูจน์ให้รู้ว่าตนทำผิดอะไรทำถูกอะไรถ้าหากว่าตนสํารวมตนด้วยดีมา ส่วนธรรมะก็ดีส่วนวินัยก็ดีก็จะได้ปีติปราโมทขึ้นในใจเมื่อเราพิจารณาดูผลแห่งการปฏิบัติแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ที่ตนได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานี้พราวบุคคลผู้ที่เข้ามาบวชในพ,พุทธศาสนานี้ ย่อมมีโอกาสที่จะได้ชำระตนให้สะอาดหมดจดจากกิเลสปาาประธรรมต่างๆได้เต็มที่เพราะไม่มีกิจการงานอะไรที่จะมาขัดขวางไม่ให้ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ก <c oughs> ิจวัตรของนักบวชก็อย่างที่เรา ก็ะทำบำเพ็ญกันมานี่แหละเราก็รู้กันอยู่ก็ไม่เป็นเรื่องหนักหนาอะไรนั่นพอที่จะมาเป็นอุปสรรคกว่าเน็ตเหนื่อยเมื่อยล้าเนื่องจากทำอย่างโน้นอย่างนี้ทำงานหนักไม่ได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้ไม่มีข้ออ้างนะข้อคิดจะวัดข้อปฏิบัติเพียงแค่ปัด ทวดทำความสะอาดสถานที่อยู่อาศัยเนื้วก็ทํากิจอื่นๆบ้างที่จำเป็นบางครั้งบางคราวนอกจากการปัดกวดการทําความสะอาดแล้ว <c oughs> มันก็มีกรณีพิเศษนิดๆหน่อยๆน,นั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจึงได้มีโอกาส ได้ทำความเพียรเต็มที่นั่นนั่นอย่าพากันประมาท <c oughs> ผู้มีหน้าที่เรียนทำเรียนวินัยก็ตั้งใจท่องตั้งใจดูตั้งใจตอบป,ปัญหาหัดตอบปัญหาให้มันได้ผู้ใดได้ตอบป,ปัญหามันก็เรียกว่าได้ฝึกมันสมอง ให้เชี่ยวชาญในการคิดปัญหาธรรมะนั้นนนให้มันได้โดยกระจ่างแจ้ง <c oughs> เรียกว่าฝึกให้เกิดปัญญานั่นแหละถ้าว่าตรงๆถ้าผูใ้ใดเกียดคร้านในการท่องการจำการเรียนก็แสดงว่าผู้นั้นไม่ปรารถนาจะมีปัญญา อยากจะเป็นคนโง่เขาเบาปัญญาอยู่นั่นก็เอาตัวตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้ผลไม่มีปัญญาเช่นอย่างว่าไม่มีปัญญาในทางธรรมทางวินัยอย่างนี้นะแม่บวชไปอยู่ไปนานไปก็รักษาตัวให้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมในวินัยก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปล่วงธรรมล่วงวินัยเข้าไปได้รับความเศร้าหมอง แล้วก็ไม่สามารถจะประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปตลอดชีวิตได้ถ้าหากว่าผู้นั้นบวชอยู่ไม่ได้นานซึกออกไปก็ไม่มีความรู้ในธรรมในวินัยอะไรติดตัวไปอย่างนี้นะผู้ที่เคยทำช่วยอย่างในทำบา,ทางในมาตตาก่อนก็ทำอยู่เหมือนเดิมเหมือนไม่ได้บวชเลยนั่นแหละ นั่นเรียกว,ว่ามันไม่มีความรู้พิเศษอะไรเกิดขึ้นในใจในขณะที่บวชโยเมื่อเป็นเช่นนี้การบวชมันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรต้องให้เข้าใจในนั้นต้องขยันต้องดูาำรับตำราต้องท่องบนจดจำเอาข้อธรรมะข้อวินยัยต่างๆหมดนี่ ให้มันได้เท่าที่เราจะท่องได้จำได้แต่ตั้งใจลงจริงๆอืมไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเอาตัวนอดจากทุกไม่ได้อ,อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเองถ้าบวชอยู่ไม่ได้ซึกออกไปก็ไม่มีปัญญาที่จะรักษาตัวให้พ้นจากบาปจากโทษได้ ก็ลงไปลอยลุยบาปเหมือนเดิมเคยทำบาปมายัางไงเคยดื่มเหล้ามามันก็จะกลับไปดื่มเหล้าอยู่ตามเดิมเคยสูกกัญชายาฟินมามันก็จะไปบริโภคของเสพติดอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมเนี่ยคนไม่ใคร่ควรไม่มีปัญญาพิจารณาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เห็นเหตุเห็นผล โดยแจมแจ้งโดยตนเองแล้วมันเว้นไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญาต้องใคร่ควรคำสอนของพระเจ้านั้นมีเหตุมีผลเพียงพอทุกอย่างเลยไม่ไม่ขาดตกบกพร่องเลยอย่างทฝ้ายชั่วอย่างนี้นะ ทำไมพระองค์เจ้าจุมันยัถิถ้มไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็เก็บออกมาวิจัยดูค้นหาเหตุหาผลเรื่องนั้นๆ่นให้มันเห็นแจ้งชัดเลยเพราะมันมีเหตุมีผลโย่มันก็ต้องดูตรอดตาราประกอบด้วยเรื่องมันนะถ้าไม่ดูตำราไม่เรียนบ้างอย่างนี้แล้วไม่ได้ฟังคำอธิบายจากรูบาอาจารย์นะก็ เหตุผลในเรื่องนั้นก็จะไม่ปรากฏแก่ผู้นั้นเลยเพราะไม่มีหลักฐานยืนยันนะจำได้ตั้งแต่หัวข้อเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ฟังคำบรรยายหรืออธิบายขยายเนื้อความต่างๆอย่างนี้นะมันก็ไม่เข้าใจได้หรือฟังมาแล้วไม่เอาใจใส่มันก็ลืม คนไม่เอาใจใส่นี่ในธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มันก็ถึงฟังกี่ครั้งมันก็จำไม่ได้นนผู้ที่จะจำได้ก็เพราะว่าใจจดจ่อเมื่อฟังไปแล้วก็กำหนดจดจำหัวข้อธรรมะทางสังที่ท่านแสดงให้ฟังหรือว่าจำเหตุผลที่ท่านชี้แจงให้ฟังไป ให้มันเข้าใจไว้จำไว้ใส่ใจให้ได้อย่างนี้นะเวลาไปนั่งสงบจิตพิจารณาอยู่ส่วนตัวความจำอันนั้นมันก็จะโผล่ขึ้นในใจเมื่อนึกถึงเรื่องนั้นมาเมื่อมันความจำอันนั้นมันโผล่ขึ้นมาเป็นสักขีพยานให้รู้แจ้งชัดในเรื่องนั้นด้วยตนเองขึ้นมาแล้วก็ มันก็จําแม่นเลยแบบนี้นะเมื่อมันจําแม่นแล้วมันก็เว้นได้สิ่งได้ที่เป็นบาปเป็นโทษนะเพราะว่าพระองค์เจ้าแสดงทั้งเหตุทั้งผลนี่แต่ละอย่างเช่นอย่างว่าบุคคลมีความโกรธและเจตนาแล้วฆ่าตัดลงไปให้ตายอย่างนี้นะ มันก็มีโทษกรรมนั้นมันก็ติดตามสนองถ้ามันหนักมากมันก็ไปนรกคนจากนารกมาเศษาบาปอันนั้นยังไม่สิ้นเกิดมาในโลกนี้ก็มีอายุสั้นอยู่ไปอยู่ไปเมื่อกรรมนั้นตามทันมันก็มาตัดรอนชีวิตให้ตายเสียยังไม่ทันถึงอายุไขก็ตายเสียแล้ว ก็อย่างนี้นะโดยเหตุผลแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมันมันสมควรจะอยู่ไปได้นานกว่านั้นแต่บุคคลคนนั้นไปตัดรอนชีวิตของมันให้ตายเสียก่อนอย่างนี้นะนั่นแล้วกรรมนั้นมันก็ตามสนองเอาไปตัดชีวิตของผู้นั้นให้ตายเสียก่อนอายุไขอ่า ยังไม่ทันถึงอายุไขาตายแล้วมันก็อย่างนั้นเลยโดยเหตุผลแล้วมันมันเป็นไปได้นะี่มันเป็นอย่างนั้นคำสอนของพระเจ้านะท่านถ้เทียบอีกอย่างหนึ่งเอาถ้าว่าเขาจะมาฆ่าเราลนะเราจะยอมให้เขาฆ่าหรือกลัวตายไหมกลัวไหม กลัวแน่นอนถ้ารู้ว่าเขาจะมาฆ่าแล้วใครจะไม่กลัววันนี้นะนั่นนะเมื่อหลีกได้ก็หาทางหลีกถ้าเมื่อมีกำลังจะต่อสู้ก็ต่อสู้ <c oughs> จะไม่ยอมให้เขาฆ่าแต่ฝ่ายเดียวก็เมื่อตอนก็กลัวต่อไปคือความตายอย่างว่านี่แล้วบุคคลอื่นล่ะสัตอื่นล่ะ เขาก็มีจิตใจเหมือนกับตนนะ่ะเขาจะกลัวไหมกลัวเขากลัวต่ออัจญาคือความตายอย่างนี้เนะี่ยโดยเหตุผลนะเมื่อเราคิดเราเปรียบเทียบกันดูแล้วนะดังนั้นคนใดถ้าคิดเห็นอย่างนี้แล้วก็ยังไปขืนทำอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้เห็นแก่ตัวเท่านั้นเอะเมื่อตนนั้นไม่ถูกคนอื่นฆ่าแล้วก็ดีแล้ว แต่ตนฆ่าคนอื่นสัตอื่นไม่เป็นไรอันนี้เรียกว,ว่าคนเห็นแก่ตัวคนเข้าข้างตัวเองไม่นึกถึงชีวิตของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเป็นอย่างนั้นแม่ไปรักของเขาก็ดีไปประพฤติผิดวิจฉาจันทร์ก็กรรมก็ดีไปก่าวมุสาวาตก็ดีดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนเครื่องของเสพติด้ะไรต่างๆวันนี้มันล้วนแต่มีเหตุผลเหตุผลอันเป็นไปในทางชั่วทั้งนั้นเลยเหตุผลอันเป็นไปในทางเบียดเบียนตนและเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนทั้งนั้นว่าโดยสรุปแล้วนะเป็นอย่างนั้น แต่คนส่วนมากมันมัน,มนไม่ได้เอาไปคิดหรอกไม่ได้ไปพิจารณาเลยนึกว่าตนมีอำนาจเหนือเขาแล้วก็าทำได้ทำเอาตามใจชอบไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเน่ยมันจึงมีกรรมมีเวรติดตามไปสนองเอาให้เป็นทุกข์เกิดร้อนไปในภพในชาติต่อเนื่องกันไป อันบาปกรรมมันให้ผลนี่มันให้ผลไม่ใช่ว่าให้ผลทีเดียวแล้วมันมันหมดไปเลยนะนั่นไยในตำราทางกล่าวไว้ออค้นจากนรกขุมใหญ่แล้วพอไปตกนรกในขุนขุมเล็กเรียกว,ว่านรกบริวารพ้น,น,น,นจากนรกบริวารมาแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตพระเศษบาปนังน,นไม่หมดนี่ พอพ้นจากเปรตมาแล้วเศษบาปก็ยังไม่สิ้นก็ามาเกิดเป็นอสุรกายเมื่อเสวยกรรมวิบากมันเป็นอสุรกายอยู่นั้นไปไปมัน,มน,มนหมดเขตของบาปกรรมในขั้นนั้นแล้วตายจากอสุรกายเศษบายังไม่สิ้นก็มาเกิดเป็นัตเดจชาน ตายจากสริริชานบาปกรรมยังไม่สิ้นมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนที่กระจอกออกง่อยคนไม่สมบูรณ์มีอวัยวะร่างกายไม่สมประกอบถึงความวิบัติไม่สมบูรณ์นั่นแหละเศษบาปเศษบาปมันมาตามสนองเอาตำราท่านกล่าวไว้ว่าหลายชาตินะ <c oughs> เสวยผลแห่งกรรมชั่วเหล่านั้นน่ะถ้าได้เกิดเป็นสัตว์แล้วก็เป็นเกิดตายเกิดตายอยู่หลายชาติเดียวถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอย่างนี้มามีอวิวาร่างกายบกพร่องไม่สมบูรณ์อย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าชาติเดียวนี้มันแล้วไปนะเมื่อเศษบาปนั้นนยังไม่หมดเอาเกิดมาชาตินี้แล้วอย่างนี้ก็ามาทําบาป เพิ่มเติมเข้าไว้อีกอย่างนี้นะเอาบาปกรรมนั้นมันก็นำไปสู่นรกของเก่าอีกแล้วบุคคลผูท้ที่บาปกรรมครอบงำจิตใจนะ่ะเป็นใจมืดใจดำไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอะไรแล้วเหตุนั้นมันจึงได้ต้องทำบาปเพิ่มเติมอีกอเพืนเสียที่จะได้พบกับนักปรา์บัณฑิต ในพระพุทธศาสนาท่านแนะนำสั่งสอนให้งดเว้นจากกรรมชั่วเหล่านั้นถ้าผู้นั้นเชื่อตามพยายามงดเว้นจากกรรมชั่วอันนั้นก็ยังชั่วหน่อยผ่อนหนักให้เป็นเบากรรมเก่าที่ยังเหลืออยู่มันก็จะให้ผลไปไม่มากเท่าไรก็จะหมดลงเพราะบุคคลนั้นทำความดีให้สูงขึ้นไปโดยลำดับ <c oughs> นี่นะเรื่องเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละให้พากันคิดกันตรองให้มันดีเพราะฉะนั้นอย่าไปอยากสร้างกรรมสร้างเวรบางคนเนี่ยเมื่อเกิดทารวิวาทกันโมโหโทโสขึ้นมาแล้วคิดแต่จะฆ่ากันแกงกันให้ล้มให้ตายไปอย่างนี้นะเอา ในขณะที่โกรธอยู่นั่นมีผู้มาห้ามไม่ได้นะเป็นบาปนะตายแล้วไปตกนรกนะเพื่อนก็ตอบผู้ห้ามน,นั่นว่ามันจะไปตกนรกสักกี่หลุมเราก็จะไปนี่นั่นแหละอำนาจแห่งมานทิฐิอำนาจแหนะ่แงโทสากยยาบาทเมื่อเมื่อมันตัวเองสร้างขึ้นมากๆแล้วมันมีอำนาจเหนือจิตใจนั่นแล้ว มันก็ทําให้จิตนั้นไม่กลัวบาปกลัวนรกอบายภูมิเลยนั่นเนี่ยเหตุด้านคนเรามันถึงได้ทําบาปถึงได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเป็นอย่างนั้นอันผู้บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี่มันต้องพิจารณาเรื่องบาปกรรมอันนี้ให้มากๆากสีเดียวให้มันรู้มันเห็นแจ้งโดยตนเอง แล้วตนเองก็ยังจะพอได้รับผลแห่งการบวชถ้าหากว่าอยู่ไม่ได้ศึกออกไปก็จะได้พยายามเว้นกรรมชั่วต่างๆนั้นจะมีความยับยั้งชั่งใจไม่ไปทำชั่วอย่างร้ายแรงเช่นไปทะเลาะกับใครเข้าไปแล้วก็ไปทุบกันตีกันเลือดตกยางออกหรือบันดาลโทสะให้ฆ่ากันยิงกันตาย อะไรเนียมีอยู่ดานตื่นนี้ในโลกอันนี้นะก็เนื่องแต่ว่าไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตแม้แต่น้อยเดียวสร้างแต่กิเลสเหล่านั้นให้มาเป็นเพื่อนของดวงจิตนี่ตลอดไปดังนั้นจิตนั้นมันถึงกล้าหาญการกระทำความชั่วต่างๆไม่กลัวต่อผลแห่งกรรมชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในภพในชาติ ดังนั้นผู้ที่ได้บวชเข้ามาแล้วก็ได้มาฝึกผลอบรมตนอยู่อย่างนี้ก็ต้องให้มันได้ผลต้องให้มองเห็นบาปเห็นบุญเห็นคุณเห็นโทษแจมแจ้งเลยตนเองเมื่อผู้มองเห็นบุญการทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นเป็นบุญกุศสออย่างนี้มันก็พยายามทำ พยายามพูดแต่ในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นไปพยายามรักษาวาจาคำพูดถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ไม่พูดเลยไปยัดคำพูดคนรู้ธรรมนะคนรู้ธรรแล้วคนสำรวมจิตตัวเองเนะี่ยเพราะาการพูดนี่มันก็ออกมาจากดวงขีดนั่นแหละถ้าจิตเลื่อนลอยแล้ว คำพูดก็ไม่มีสถานีครอมันก็ไหลออกมาแต่ความคิดนั่นแหละพูดเรื่อยเปื่อยไปไม่ทราบเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นไม่รู้เนี่ยเพราะฉะนั้นยังว่ามันสำคัญอยู่ที่จิตนี้ผู้ดใดควบคุมจิตตัวเองได้ห้ามจิตตัวเองได้อย่างนี้แล้วไม่หรอกมันไม่อยากพูดเพิพ่มเพื่ออะไรเลยครอ,อเมื่อเมื่อมันมีเหตุมาจึงค่อยพูด เมื่อไม่มีเหตุสิคนจะพูดแล้วเขาก็สงบใจนิ่งอยู่สบายสบายไปอย่างนี้หละเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมผู้รู้จักรักษาจิตใจตัวเองไม่ให้ตกไปในทางบาปอากุศลจึงได้ชื่ว่าเป็นผู้รู้จักบาปนั่นแหลบาปมันเกิดที่จิตจิตเป็นผู้สร้างขึ้น บุญก็เกิดที่จิตดวงนี้ถ้าจิตนี้ละบาปคือละความโกรธความมายาบาทละความโลภเพ่งเ,เล่งเพ่งเล่งไปในสมบัติของผู้อื่นได้แล้วอย่างนี้นะมันก็เป็นผู้ถือสันตุถิตามมีตามได้ตนหามาได้เท่าไรก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น แน้วจิตนั้นเมื่อละความโกรธลงไปแล้วมันก็มีเมตตาขึ้นมาจิตก็ไปกรอบอไปด้วยเมตตากรุณาอยู่ตลอดไปเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมันก็ไม่ได้สร้างบาปกรรมเพราะความโกรธนั่นทนี่นี้นั่นนี่ะใครจะมายั่วให้โกรธยั่วทะเลาะวิวาทชวนทะเลาะวิวาทก็ไม่เล่นด้วยไม่เอาคนผู้มีทมอันเป็นกุศลอยู่ในใจแล้ว มันก็ไม่เอาะล้อถ้าผู้ไม่มีธรรมไม่มีเมตตากรุณาไม่เคยห้ามจิตไม่เคยฝึกจิตมาแต่ก่อนแล้วไม่ไหวพอใครมายั่วเท่านั้นแหละมันก็ทนไม่ได้แล้วมันต้องตอบโต้กันไปเมื่อรุนแรงเข้าไปยับยั้งใจไม่ได้ก็ลงไม้ลงมือทุบตีกันไปคว้าได้อะไรอาวุธเป็นอาวุธก็ดสัตว์กันไป อย่างนี้แหละคนผู้ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจเนะี่ยมันจะทำตนให้ตกต่ำมีอยู่ทมไปในโลกอันนี้นะเรื่องที่ไม่ควรจะทำมันก็ไปทำเรื่องที่สมควรจะห้ามจิตใจได้มันก็ห้ามไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นมันจะห้ามได้ยังไงตนไม่เคยฝึกนั่งสมาธิภาวนาไม่เคยทำใจให้สงบ ไม่เคยห้ามจิตของตัวเองสักทีเมื่อเรื่องไม่ดีกระทบเข้ามาเวลาใดม,มันก็โกรธขึ้นเวลานั้นเลยอย่างนี้นะนี่แหละคนไม่ได้ห้ามจิตใจตัวเองนะอันผู้ที่ฝึกจิตใจตนเองอด้วยการนั่งสมาธิภาวนา เ้าไปอย่างนี้มันก็รู้จักวิธีข่มจิตรู้จักวิธีห้ามความคิดความนึกอันภายในนั้นได้ถ้าหากว่าผู้นั่งสมาธิภาวนาหากไม่รู้จักข่มจิตตัวเองแล้วไม่รู้จักห้ามความคิดความนึกในใจอย่างนี้ใจก็สงบเป็นสมาธิไม่ได้เลยนี่ดังน,น,นั้นจึงว่าอย่าพากันทำเล่นนะทำสมาธินะต้องทำจริงๆ ต้องรู้จักสะกดจิตของตนรู้จักห้ามความคิดเอาสติเข้าไปประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ให้ได้การที่จิตนี่มันจะชอบคิดแหละพอนั่งสมาธิไปแล้วมันยิ่งชอบคิดดีอ่ะ เพราะมันเป็นมารน,นะอันท่านเียว่าอาภิสังขารมานนะได้แก่ความคิดเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปบ้าง,าางถ้าบุคคลไม่รู้เท่าเราก็เป็นมารเลยวันนี้นะมารบกวนจิตใจให้กุ้งอย่อางนั้นให้สงบลงไม่ได้เลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะ่ะเราไปนั่ง,งเฉยๆแล้ว ไม่ได้คมจิตเลยก็ยให้จิตมันเลื่อนลอยไปอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ผลอะไรเลยนั่งอยู่เป็นชั่วโมงก็ไม่ไม่ได้ผลจิตก็สงบไม่ได้ดังนั้นต้องต้องลงแรงนะให้เข้าใจถ้าจิตผู้ใดมันดื้อด้านมันชอบอยากแคฟุ้งซ่านไปอย่างนี้แรามันต้องออกแรงเลยสะกดกันลงไว้เอาตายเป็นตายเราจาักไม่คิดความคิดมันก่อกามนาเป็นว่า อันนี้สูจักว่าอ่อดทั้งก้านกิ่งพร้อมพันใบความคิดมันเป็นการรมของคนทันว่างนั้นวันนี้ก็เตือนตนลงไปว่าเราจกไม่คิดความคิดก่อกามนาสูจักวอดทั้งก้านกิ่งพร้อมพันใบ เมื่อหยุดคิดลงได้ไม่วิตกไปในความรักความใคร่สะกดจิตไว้ได้อย่างนี้นะกามววิตกอะไรมันก็ระง,งับไปเท่านั้นแหละมันจะมีอะไรล่ะที่มันไม่ระง,งับเพราะตนไม่คมใจไม่สะกดจิตสติก็อ่อนแออย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นสติกับขันติความอดทนนี่มันต้องเป็นคู่กันถ้ามีแต่สติขาดความอดทนก็ไม่ไหวสติมันก็ยับยั้งใจไว้ไม่อยู่อืมฉะนั้นต้องมีความอดทนประกอบเข้าด้วยมันจึงสามารถที่จะยับยั้งใจที่มันชอบพุ่งอันนั้นได้ นี่ได้พึ่งพากันเข้าใจเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตรงไปให้เต็มความสามารถของตนของตนนังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้